ถามว่าเฮียกินอะไรเป็นข้าวเช้าจะได้ไว้เป็นที่ระลึก
อืมอืมอืม
ข้าวปลาไม่ยอมกิน
อืม จริงๆด้วยข้าวปลาไม่ยอมกิน <laughs>
เฮียหิมะวันนี้เป็นไงมั่ง
ก็ อร่อย
สวิตกับที่นี่ที่ไหนชอบมากกว่ากัน
เพราะที่นี่ชอบมากกว่า
สวิตมันทำไมนะ
สวิตมัน ทัวจ้าเอ๋
จะเอ๋กับใคร
กล้วยหอมใบหนึ่งเอ้ยสองใบมั้ง คือเขาจัดโต๊ะจีนมาไงจำได้ไหม
อืม
ที่ที่สวิตอ่ะ
อืม
บนบนบนเขาอ่ะ เขาเขาจัดโต๊ะจีนมา แล้วก็มีผัดผักดื้อๆแล้วก็เอากล้วยกล้วยหอมมาให้ใบสองใบนี่แหละจบ <laughs> ซึ่งมันหยาบมากเลยนะ ผัดผักกับน้ำมัน แล้วก็ซีอิ๊ว แล้วก็กล้วยหอม จบวันนั้นจบแค่นั้น
แล้วหิมะนี่ทำไมจะเอ๋กับหิมะ
อันนี้มา กินหลากหลายหน่อย ก็ดีกว่า
อืมแล้วสวิตอยู่กับหิมะกี่ชั่วโมง
เออรู้สึกจะแค่ สองเรื่องอะไรนี่แหละบวกลบ
แล้วที่นี่อยู่กับหิมะกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่กี่ชั่วโมง
เอ้ยเกินนี่ สามสิบหกชั่วโมงอ่ะเออ ระหว่างทางก็ยังเห็นหิมะเอ่อกระจัดกระจายอยู่
ฉ่ำไหม
เอ่อยิ่งกว่าฉ่ำ
สะใจไหม
ยิ่งกว่าสะใจ
เอาอีกไหม
บายบาย พอแล้ว ต้องให้เกียรติมันหน่อย อุ้ยมาแล้วอ่ะตายแล้วว่ะเฮ้ยมันนึกว่าป้าจะหยิบขนมอ่ะ
มันทำไงอ่ะ
ไปซื้อขนมให้ไปไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มันก็ไป
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้ อะไรนะอะไรหมี่ซอยซอยให้หมี่อะไรเอ้ยเอ้ยตาสวยตาสวย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้มันหน่อยมันทักป๊าป๊า ไปไป
เออนู่นน่ะสองร้อยเยน
สองร้อยเยนห่อหนึ่งนะ
อืม
อ่าแล้วมันพอเหรอ สองร้อย เออ ป๊าป๊ามีแบงค์อะไรวะไม่ต้องมีทอนนะ เดี๋ยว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 
ทำไมยืนท่านั้นน่ะ
ให้มันรู้ว่าไม่มี
อืม
no no no
ก็มันแลบอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็ขวิดเฮียสิ
แรบบิดนี่คืออะไร มันได้กลิ่นนะ เฮ้ยมันหอม
อืม
มันมันติดไม่รู้ติดวะ มาปะ อ๋อ มันเหมือนคนจะกินได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่เอาเอา อ่าอ่าอันนี้ยังไม่กินเหรอ อ่าอ่าอ่า อันนี้กาโต้ อ่าแล้วไม่ติดคอตายเลยเนี่ย ตัวนู้นไม่มี อ่าพอแล้วพอแล้วติดคอ เรื่องตัวผู้ เอาลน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  อ้าว มันติดกระดาษเหรอ อ๋อมันติดกระดาษ มามามา อ่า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 ใจเย็นใจเย็น อ่าอ่า อ่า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 แสนดีแสนดี ติดกระดาษอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดติดก็ปล่อยมันติดไปเถอะ
เออ no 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 ไอตัวนี้ อ่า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  อ่าพัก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 ไป
ดูอะไร
เนี่ย เมื่อกี้นี่กดอือน่าจะตัวนี้ได้นะ เนี่ย
อืม
เนี่ย นิกกี้ได้นะ
อืม
ตัวเนี้ย
แล้วเขาจะจับป่ะ
นี่ก็มีคน หนีห่าง ไม่ใช่หนีเห่านะหนีห่าง <laughs>
เดินไปไหน
เดินไปตากแดด
ตากแดดทำไมอ่ะ
มันหนาวเกินไป
อืม อืมพอแดดแล้วหายหนาวไหม
อ้าวมันดีขึ้นสิ
อืม
มันดีขึ้นเลียนแบบกวาง
อืม หายหนาวแล้วถ่ายรูปไหม
อาริกาโตโกไซมัส
อืม
<laughs> นั่งด้วยได้ไหมนั่งกับเด็กด้วยได้ไหม
แล้วแต่
ได้เดี๋ยวพ่อแม่เขาว่าเอา
อืม
เออพ่อแม่เขาไม่ยอมให้ใครเด็กเท่าไหร่หรอกนะ
อืม
โอ้
อืม คนจีน
ใช่รู้รู้ แต่เด็กกับทุกชาติมันน่ารักหมดแหละ
อืม
โตขึ้นมาแล้วก็ว่ากัน
อืม
เออ จ้อเลยนะเด็กๆจ้อเลยนะจ้อแจ้เลยนะ อันนี้ไม้ไม้เนี่ยสีธรรมชาติ คือมันโดนแดดแล้วมันก็ดำ
อืม
ใหม่ๆมันก็ สีสวย แบบ หญ้ามันแห้งอะนะ แต่ก็สวยสวยแบบนึงนะ เห็นไหมเขียวก็สวยเหลืองก็สวย โอเคเลย อ้าว นะ อืม อืม มันก็ก็ก็ใช่นะ ไปที่ไหนก็ไม่มีใหญ่ขนาดนี้แล้วเนาะ
เฮียชอบวัดนี้ไหม
ก็ ก็ ก็ก็เป็นไม้ ที่ป้าป้าทำรังทั้งหมดอ่ะใช้ไม้มากกว่าที่วัดอีก
อืม ขิงอีก
ฮะ
ขิงอีก
อะไรนะ
ขิง
หรือข่า
อืม
ไม่ที่ป้าป้าทำรังไม้ไปอ่ะมันเยอะมหาศาล
อุ้ยตกใจหมดเลย อืม
ห้าสิบกว่าปีเนี่ย มันใช้ไม้กันเป็นล้านลูกบาศก์เมตรเลย
อืม
เออ ก็เปรียบไปให้ฟังว่าป้าใช้ไม้ ในในการทำ แคส
เยอะกว่าประตูนี้เหรอ
เยอะกว่าที่นี่หมดเลยรวมกัน
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ในป่า
ป่าอะไร
หลง หลงป่า
ทำไมมีเพื่อนหลงป่าเยอะแยะเลยเนี่ยดูดิ
เขาหลงกันหมดเลย
อ๋อเขาหลงกันหมดเลยเหรอ ตอนนี้คืออะไร
ใครนี่คืออะไร
เนี่ย เอามือล้วงกระเป๋าทำไมอ่ะ
อ้าว มันเย็น
เอ้าไม่ร้อนแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เย็นจริงๆ
อืม
เห็นสั่นไหมนี่สั่นไหมเนี่ย
อืม ของ ป่าไผ่เนาะ
เฮ้ยไปตากแดดลืมไปเร็วๆไปไปไปตากแดดไปตาก ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
เรานั่ง เรานั่งดูอะไร
อ๋อ ดู ดูที่ฝังศพญี่ปุ่น
อืม
อืม จะได้เตือนสติตัวเอง นะ
เตือนว่า
อ้าว ชีวิตก็อย่าประมาท
มาเดินอะไรในป่า
อ้าวหลงป่าบอกแล้ว ครับ
หาทางออกยังไม่เจออีกเหรอ
นี่เนี่ยทางออกน่ายืนอยู่ข้างหน้า
อืม
มีเข็มทิศอยู่ไม่เป็นไร
ไหนเข็มทิศ
อยู่กระเป๋า
จะเข้าป่าอีกแล้วเหรอ
อ้าวหลงป่าหนึ่งแล้วเข้าอีกป่าหนึ่ง
อ้าว เฮียเดินถอยหลังหน่อย สวยไหม
สวยสวย <laughs>
นำเสนอวิวนะ
อ่า อ่า โอเคโอเคโอเค
ระวังตกท่อล่ะ
เฮ้ย ทำไม่ได้ นอกจากหน้ามืดวิงเวียนเป็นลมนั่นแหละ คล้ายๆกับเป็ดแมนดารินอ่ะเย็นมือแล้วกันว่ะ
เป็นไงพามาเดินย่านป่าไผ่
อ๋อเก๋ๆเอ่อ
เก๋ยังไง เล่าสิ
ไผ่สูงที่สุดเท่าที่เคยเห็น
อะไรสูงนะ อ๋อไผ่
ต้นไผ่สูงมาก
อ๋อ แล้วอะไรอีก
เอ่อ กับความเย็นยะเยือก
แล้วก็เป็ดน่ารัก
เอ่อเป็ดน่ารักแม่น้ำสวย
อืม
เอ่อ โอ้นี่ที่ดินที่ดินปลูกบ้านพอดีเลยนะเนี่ยมิก
อืม
เนี่ยพอดีบ้านหลังนึงเนี่ย แต่เขาปลูกได้หลายหลังนะ เดี๋ยวเมืองไทยอย่างนี้ได้หลังเดียว
อืม
โอ้โหเขาบังแดดเนาะ เหมือนที่อยู่กาญจนบุรีไง
อืม
กาญจนบุรีก็เพราะเขาบังที่ดินเขาอะนะ จนกระทั่งมันล่มเนาะ <chuckles> เฮ้ยผ่านทำไมลมมันเย็น
ตอนนี้เดินอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าลงมาดู
เดินทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไปขึ้นรถไฟไง
ขึ้นรถไฟหรือกลับโรงแรม
อ้าวเฮ้ยนี่มันเดินกลับโรงแรมหรือขึ้นรถไฟ
เดินกลับโรงแรม
เดินกลับโรงแรม
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดีใจไหมจะถึงโรงแรมแล้ว
โอ้ยจะแข็งอยู่แล้ว <laughs>
วันสุดท้ายแล้วทนหน่อย
เออเออ ทำไมต้องทนเนี่ย
ยังไงเที่ยวญี่ปุ่นวันสุดท้ายละอยากคิดถึงไหม
วันนี้ความทรงจำก็คือปากสั่น
สรุปว่าคิดตอนนี้คิดถึงญี่ปุ่นหรือคิดถึงไทยมากกว่ากัน
ตอนนี้เหรอ คิดถึงห้องอุ่นๆ <laughs>
อืม แล้วถ้าสมมติอยู่ไทยเจอร้อนๆแล้วจะกลับมาไหม
อยู่ชายเจอร้อนๆก็ก็ก็ เฮ้ยมันไม่ไม่ไหวเว้ยมัน ถุงมือเอาไม่อยู่อ่ะมัน
หนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับถุงมือแล้วหนูว่ามันเกี่ยวกับที่เสื้อเฮีย
อ๋อเสื้อนี้เอาไม่อยู่นะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเสื้อเหลืองมาได้อยู่ <coughs> ก็มิ่งบอกว่า เสื้อนี้ก็พอ
อืมก็มันก็พอแต่สำหรับกลางวันไง แต่จริงๆตอนนี้มันแค่เจ็ดองศาเองนะมันอุ่นกว่าวันที่เฮียเดินอยู่หน้าสถานีโตเกียวอีกนะ
อืม เสื้อคนละตัวไม่ใช่เหรอ
ตอนอยู่หน้าสถานีโตเกียวก็เสื้อตัวนี้ป่ะ
เหรอเออเออแต่ว่าความชื้นมันต่างกันไง
อืม
เนาะ
สนุกไหมเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้ไม่สนุก
แล้วตอนไหนสนุก
ตอนสนุกก็ตอนที่มันไม่หนาวไม่หนาวเกิน
แล้วตอนนี้มันหนาวเกินตรงไหนมันแค่เจ็ดองศาเอง
ไม่ใช่เสื้อตัวนี้มันไม่ใช่
อ๋อ
<coughs>
มันเฮียบอกเฮียบอกว่าคนเราต้องมีความอดทนไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ไงทนอยู่ไง
ตอนนี้ทนอยู่เหรอ
ทนอยู่
อ๋อ
ไม่งั้นจะให้สัมภาษณ์ได้ไง
จ้ะจ้ะจ้ะ
<laughs>
มันนั่งทำอะไรตรงเนี้ย
อ้าวก็นั่งรอมิกไง
รอทำไมอะ
อ้าวก็รอไปด้วยกันไง
รออะไรรอรถไฟ
รอรถไฟ <laughs>
อืม รอรถไฟไปไหน
รอรถไฟไปกรุงเทพ
รถไฟไปถึงกรุงเทพเลยเหรอ
อ๋อ <laughs> อ้าวมันก็เป็นต่อต่อไหม ไอ้ต่อนี่ถึงสนามบินเลยใช่ไหม
ไม่ถึงสิ
ไม่ถึงอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออันนี้นั่งนั่งแค่ป้ายเดียว
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ อีกอันนึงก็ชั่วโมงกว่า จริงเหรอ
อืม
อ๋อ
วันสุดท้ายแล้วขอสามคำสรุปทริปญี่ปุ่นทริปนี้หน่อย
เออทริปนี้เหรอ
ขอสามคำ
สามคำ มันหนาวมาก จบ